อาจารย์มหาพลวันแก้วนะครับมาจากคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับในวันนี้ที่เรามาจัดงานนะครับประชุมสัมมนาวิชาการ ภายใต้หัวข้อนะครับก็จะเป็น เส้นทางการค้าสายทองคำนะครับมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีโอกาสทางการค้าและการลงทุนบริเวณชายแดนฝั่งตะวันตกนะครับซึ่งโครงการนี้ครับจะอยู่ ภายใต้สำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำในทุกๆปีนะครับก็จะมีการ สัญจรไปจัดงานเสวนานะครับในพื้นที่ต่างๆทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะครับโดยงานในวันนี้นะครับก็ทางสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเนี่ยก็เล็งเห็นนะครับถึงโอกาสในการที่จะสามารถเชื่อมโยงนะครับฐานการผลิตไปยัง บริเวณประเทศเมียนมาผ่านทางมอเตอร์เวย์สายบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับทีนี้ก็เลยได้นำพาเหล่านักวิชาการต่างๆนะครับมาให้ความรู้เกี่ยวกับผลการศึกษาถึงผลกระทบของเศรษฐกิจนะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีจะได้นะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการตกผลึกนะครับถึงโอกาสนะครับที่คนกาญจนบุรีเองเนี่ยจะได้จากการมีมอเตอร์เวย์นะครับสายบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับแล้วก็การเชื่อมโยงการผลิตและก็การค้าชายแดนนะครับไปยังประเทศเมียนมาและอีกนัยยะหนึ่งนะครับก็เพื่อต้องการที่จะรับฟังความคิดเห็นของคนในพื้นที่นะครับเพราะว่าการดำเนินการมอเตอร์เวย์เนี่ยก็ใกล้จะแล้วเสร็จเหลืออีกประมาณอย่างน้อยๆเนี่ยประมาณ2ปีนะครับ2หรือ3ปีจะแล้วเสร็จนะครับ ก็อยากมาฟังเสียงซาวเสียงของ ผู้คนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีอีกครั้งนะครับว่ายังมีความคิดเห็นแบบไหนยังมีความต้องการอะไรไหมหรือมีข้อจำกัดอื่นๆไหมที่อยากเสนอแนะให้ภาครัฐได้รับทราบ
สวัสดีครับ วันนี้นะเป็นงานเรื่องของการสัมมนานะฮะเกี่ยวกันในเรื่องของทางหลวงมอเตอร์เวย์นะครับ แล้วก็มันจะ เกี่ยวพันนะฮะกับภาคเศรษฐกิจของจังหวัดกาญจนบุรีอย่างไรนะฮะก็ งานนี้ผมก็เห็นว่าเป็น งานที่อยากจะให้ประชาชนในจังหวัดกาญจนบุรีได้รับความรู้นะเกี่ยวกับเรื่องมอเตอร์เวย์มากาญจนบุรีและเราจะได้อะไร นะคืออันดับแรกเลยเนี่ยอันเนี้ยผมที่เราจะได้เนี่ย แน่ๆเลยคือได้เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับการท่องเที่ยวกาญจนบุรีเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยกาญจนบุรีเนี่ยมาการ จากกรุงเทพมาเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาประมาณ3ชั่วโมงหลังจากมอเตอร์เวย์เสร็จเนี่ยก็จะย่นระยะทางนะครับล่นเวลานะฮะก็จะเหลือประมาณสัก1ชั่วโมงผมถือว่าตรงนี้ก็จะทำให้เศรษฐกิจในกาญจนบุรีก็จะดีขึ้นมากนะในเรื่องของการเดินทาง ส่วนในเรื่องของอันที่2นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเกษตรกรโดยตรง เกษตรกรเนี่ยในการขนพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะกาญจนบุรีของเราเนี่ยมีพื้นที่มากเป็นอันดับ3ของประเทศ พื้นที่ทางการเกษตรเราเนี่ยถือว่าเยอะแล้วก็เยอะมากโดยเฉพาะเรื่องผลิตผลทางการเกษตรนะฮะไม่ว่าจะเป็นผลไม้นะฮะหรือจะเป็นเรื่องของอาหารแห้งหรือจะมาเราดูเนี่ยอาหารหลักของเราเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังว่ากาญจนบุรีเราเนี่ยประกอบไปด้วยข้าวโพดนะครับมันสำปะหลังอ้อยอันนี้คือพืชหลักเศรษฐกิจส่วนพืชรองนะฮะก็จะมี ทุเรียนมะม่วงเงาะนะฮะ ข้าวโพดหวานซึ่งตรงนี้ผมว่าเป็นหลังจาก เราเนี่ย ได้ ดูเรื่องทางถนนหนทางเรียบร้อยเนี่ยผมว่าเรื่องการขนส่งเนี่ยจำเป็น เพราะว่าการขนส่งตรงนี้มันหนึ่งมันจะทำให้ประหยัดเรื่องต้นทุน นะฮะคือค่าขนส่งเนี่ย มันเป็นเรื่องของการกำหนดราคาสินค้าเมื่อทางดีทุกอย่างดีระยะเวลาเร็วเนี่ยการขนส่งนะฮะมันก็จะทำให้เร็วขึ้นอุปสรรคก็จะน้อยลงเรื่องความเสียหายของพืชผลทางการเกษตรก็น้อยนะผมเรียนว่าตรงนี้เกษตรกรเราก็จะได้เต็มๆนะฮะแล้วก็ในเรื่องของการขนส่งสินค้าพืชผล จะเกิดเรื่องของการเน่าเสียเนี่ยจะน้อยมากนะเพราะเราจะใช้เวลาระยะเวลาค่อนข้างจะ เร็วนะส่วนตัวที่3เศรษฐกิจที่จะเกิดหลังจากมอเตอร์เวย์เกิดนะฮะแล้วก็ไปถึงชายแดนบ้านพุน้ำร้อนตรงนี้คือเรื่องของอุตสาหกรรม นะครับอุตสาหกรรมทางการเกษตรซึ่งเราเองเนี่ยหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าตรงที่มอเตอร์เวย์ที่ออกมาเป็นระยะระยะเนี่ยที่จุดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยในเรื่องของ จุดพักสินค้าในเรื่องของการสร้างงานนะฮะในเรื่องของอุตสาหกรรมการเกษตรผมว่าตรงนี้เกิดแน่ฮะแล้วก็อะไรสิ่งดีๆก็จะตามมาเยอะในกาญจนบุรีผมเรียนว่าหลังจากที่มีข่าวเรื่อง มอเตอร์เวย์นะฮะ